ดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับใครที่ขายเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่ ธุรกิจเหล่านี้นะ เดือนนี้ โอเคเลยนะครับลูกค้ามาเยอะด้วยนะดวงจะได้มิตรสหายเข้ามาใหม่ด้วยเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ อันนี้คือถ้าเกิดใครทำราชการ ก็ไม่มีปัญหานะครับไปได้เรื่อยๆเลยนะครับชีวิตชิวๆมากนะในเดือน พฤษภาคมนี้นะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะเนี่ยใครอยากจะไปเรียนต่อก็จะได้เรียน ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับหรือไปเรียนต่อต่างจังหวัด ใครสอบ อยู่ช่วงนี้นะครับประกาศผลสอบมาเป็นข่าวดี นะครับนะชาวกรกฎนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีอ่ะเนี่ย แต่ไปอยู่ไกลหน่อยนะครับไกลบ้านอันนี้คือก็ต้องทำใจนะครับชาวกรกฎนี่คือเด่นเรื่องงานดูดิใครอยากทำธุรกิจใหม่หรือตกงานอยู่จะได้งาน นะ จะได้เริ่มงานใหม่นะครับ ได้ตำแหน่งเพิ่ม อย่างนี้ นะครับในเรื่องของความรักก็จะเจอคนที่ถูกใจนะครับ คนนี้เป็นคนดีด้วย นะสุภาพ แต่งตัวดีพูดเพราะ จะเป็นแบบนี้นะครับจะเข้ามาในแบบมิตรสหายก่อนนะเดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันไปนะครับการเงินอาจตึงมือนิดนึง แต่ก็ผ่านพ้นไปได้นะ ส่วนใครที่ คิดจะไปกู้ยืมเนี่ยนะครับมันก็กู้ได้กู้ผ่านนะครับ ไม่มีปัญหาหรือใครที่ทำ ทำงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินอยู่นะหรือไปสมัครงานพวกนี้อยู่นะ ก็จะได้นะครับได้งานในเดือนพฤษภาคมนี่แหละนะชาวกรกฎนะ ไม่มีปัญหานะครับในเดือนนี้คือไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากนะครับสบายๆนะครับไปได้เรื่อยๆไม่ติดขัดอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ มันเป็นปกติของการทำนายนะครับว่ามันต้องมีเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีด้วย นะครับ อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนเรื่องไม่ดี นะครับก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะ เอาไว้เป็นข้อคิดเตือนสติตัวเองจะได้ไม่ประมาทนะครับ